รายงานผลการดำเนินงาน เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำพูน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ว่าที่ร้อยตรีเทิดทองชัย ครูชำนาญการ สกรระดับอำเภอเมืองลำพูน นิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของสกรระดับตำบล และได้พบปะพูดคุยให้คำแนะนำกับนักศึกษา ถึงการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และนัดหมายการปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองลำพูน จัดปฐมนิเทศนักศึกษา การสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่สอง โดยจะมีการจัดสอบในวันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูน นายธินกรตังแกละ ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนการให้ความช่วยเหลือบุคคล ที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนและบุคคลไร้สัญชาติ กลุ่มเด็กนักเรียนที่มีเลขประจำตัวขึ้นต้นด้วยตัวอักษร จี พื้นที่จังหวัดลำพูน ณ โรงแรมแกนปาโฮเทลแอนด์รีสอร์ทลำพูน ตำบลเวียงยอง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สกรระดับอำเภอเมืองลำพูน จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สกรระดับอำเภอเมืองลำพูน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีดร.กุลธิดารัตนโกศล ข้าราชการบำนาญเป็นวิทยากร ณ ห้องประชุมสำนักงานสกรประจำจังหวัดลำพูน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง นายธนวัฒน์กาวีระ ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมและมอบนโยบาย การประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาตนเองด้านอาชีพ ให้สอดคล้องตามมาตรฐานวิชาชีพ ณ โรงแรมไมด้าดอนเมือง กรุงเทพมหานคร การดำเนินการตามจุดเน้นและนโยบาย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ นางฟ้าวนิชชนมนัสสร ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองลำพูน เป็นประธานในการประชุมเพื่อร่วมพิจารณาแนวทางการดำเนินงาน ตามข้อกำหนดกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีข้าราชการครู ครูสกร และบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมทั้งหมด หก อำเภอ ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองลำพูน สกรระดับอำเภอเมืองลำพูน มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ทั้ง สิบห้า ตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน ลงพื้นที่สำรวจ สอบถามความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติ การประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร และบทบาทของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ว่าที่ร้อยตรีเทิดทองชัย ครูชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหารหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันอำเภอเมืองลำพูนครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองลำพูน ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมบัวขาวชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูน ว่าที่ร้อยตรีนัฐวุฒิไชยชมภู ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วย สารวัตรอำเภอเมืองลำพูน ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ประชาสัมพันธ์การสอบเทียบวัดระดับความรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูน บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองลำพูน เข้าร่วมพิธีความร่วมมือและปฏิบัติการตรวจร่วมนักเรียนปลอดภัยห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บูรณาการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัย เด็กไทยต้องห่างไกลยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามโครงการนักเรียนสพฐปลอดภัยและห่างไกลจากยาเสพติด โดยมีนายชาตรีทินนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิด บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองลำพูน เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธี ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน